เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone Mobile นะครับ ในวันนี้เราก็จะมาเล่นด่านใหม่นะครับในโหมด Multiplayer นะครับผมซึ่งผมก็จำชื่อด่านไม่ได้แล้วว่ามันชื่อด่านว่าอะไรนะครับ โดยใน map นี้เนี่ยจะเป็นด่านจาก Call of Duty Modern Warfare 2 ในภาคปัจจุบันนะครับผมก็ โอ้โหเดี๋ยวดูครับฉากเฉิกแสงสีเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับ ถือว่าทำการ Optimize มาได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะอันนี้ผมก็จะมาลองเล่นดูนะว่า โดยรวมแล้วแบบนี้จะเป็นยังไงกันบ้างหนึ่งตัวครับ โหพอถือลูกซองไฟแล้วมันรู้สึกทรงพลังยังไงยังบอกไม่ถูก <laughs> เอาจริงก็ไม่ได้แวะมาเล่นในโหมด multiplayer บ่อยมากนะครับ แล้วก็เพิ่งมารู้ว่าด่านนี้ถูกบรรจุเข้ามาแล้วอันนี้วิ่งตัดหน้าก็มาอีกตัวตายไป โอ้โห ตายสามอ้าว <laughs> โดนไฟเผาตายฮะ เป็นสะเก็ดไฟจากกระสุนนะฮะเป็น Dragon Breath นะโอ้ย โอ้ยไม่ได้ กระสุนชนิดนี้นะครับเป็นกระสุน Dragon Breath นะครับผมก็อย่างที่บอกว่าเป็นลมหายใจของมังกรนะฮะพ่นทีเป็นไฟเลยนะครับผมแล้วก็ใส่กระสุนบรรจุ 25 นัดนะฮะ อุ้ยเยอะชิบหาย โอ้โหสาดอย่างมันตาย 3 ศพ โอ้โหโดนแย่ง kill และนี่คือผมก็เอา เรียกว่า killstreak เนี่ยเป็น gunship นะครับแล้วก็ Juggernaut มานะฮะแล้วก็อีกอันนึงเป็น Chopper Gunner นะฮะแต่วันนี้เราจะมาเน้นในการอุ้ยอีกเกือบอีกตัวนึงอุ้ยอบังแม่งเอ้ย จะมาเน้นในการใช้ gunship กับ Juggernaut เป็นพิเศษนะฮะ ส่วน Chopper Gunner อาจจะใช้เป็นบางกรณีในแบบเวลาใกล้จบเกมแล้วไม่มีโอกาสได้ใช้นะฮะ อุ้ย ตกใจหมด และแน่นอนครับว่าโหมดนี้เนี่ยก็เป็นโหมดใหม่ด้วยนะครับผมเป็นโหมด Kill Confirm นะฮะคือถ้าเราฆ่าได้แล้วเนี่ยคือแต้มมันยังไม่นับนะครับรอต้น ทุบ ลิ้นพันอีกแล้วคือต้องบอกเลยว่าโหมดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะทำให้ได้แต้มเนี่ยเราต้องเก็บ dog tag ของศัตรูที่เรายิงมาด้วยนะครับถ้าเกิดเราไม่เก็บ dog tag เนี่ยก็จะไม่ได้แต้มนะครับผมรวมถึงฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ต้องเก็บของเราด้วยเนี่ย อุ้ย ยืนเรียงหน้ากันเลยนะ โอ้ยเหนื่อย พอพูดไปเล่นไปมันก็เหนื่อยเนี่ย แต่ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับผมสำหรับด่านใหม่นี้เนี่ย โอ้ย โอ้พอมาเจอคนจริงผสมบอทเนี่ยแยกแยะไม่ค่อยออกเลยว่าอันไหนคนจริงอันไหนบอทเนี่ยแต่ถ้าเกิดมันเล็งเราตั้งแต่เรา มันยังไม่เห็นเราเนี่ยแสดงว่าอันนั้นเป็นบอทเนี่ย ส่วนคนจริงเนี่ย step การเล่นมันง่ายๆเลยอันนี้ บอทแน่นอน เดินมาดุๆอย่างนี้บอทแน่นอนนะ ทำอะไรกันครับอีกตัวนึงอ่ะบัง Ranger มึงอีกแล้วอู้ยตกใจตกใจเพื่อนเรา สไลด์ไป มุมนี้มีอันนี้บอทถือ sniper มาเจอกระสุนใหม่ โอ้แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะได้ไอ้ killstreak ทันหรือเปล่าดิ เปลี่ยนมาใช้เป็นนี่บ้าง เรียกว่าปืนบัสพีนะไม่แน่ใจว่าปืนในชีวิตจริงเรียกว่าอะไร โอ้โห หมดแม็กยิงตัวเดียว ตายสอง ใกล้จะได้ chopper gunner แล้วฮะ ต้องรอดักไว้ก่อน สกอร์เท่ากันอยู่ถือว่าสูสี อุ้ยโดนอยู่เมื่อกี้มันระเบิดโดนอยู่ ด้านล่างมีอยู่2ตัว3ตัวแหละ บันไดมีไหม ไม่น่าจะมีโอ้ย โอ้โห ดีนะเราก็สามารถเก็บ kill มันมาได้แต่ว่าเพื่อนเราเนี่ยไม่เก็บ dog tag เลยอ่ะ คือเพื่อนเราฆ่าได้ก็จริงครับแต่ว่า dog tag เนี่ยไม่ค่อยเก็บกันเนี่ย นี่ไงกัปตันไพรส์ ตายไปอีกตัวหนึ่งโอ้โห bot เดินเรียงหน้ามาให้ยิงเลย <laughs> อ๋อแล้วเกมค้างอะไรเนี่ย เอ้ย โอ้นี่ไอฉากโหลดอย่างเงี้ยมันชอบค้างผมเบื่อมากเลย <laughs> แก้ไม่เคยหายนะครับทุกเครื่องก็เป็นเหมือนกัน ทางขวามีไดยินเสียง โอ้เนี่ยมันตายแล้ว เพื่อนเก็บ dog tag กันหน่อยเพื่อนเนี่ย dog tag เนี่ยอันเนี้ย ทำอะไรกันที่โต๊ะสนุกแม่อยากใส่สนุกโอ้ ย เฮ้ยฮัลโหล โอ้เนี่ย bot แน่นอนเนี่ยอันเนี้ยมันเลยอย่างเงี้ยเป็น bot นะ แม่ง bot เปิด aim assist อุสไลด์มาทำโอ้โหมันปืนไวกว่า MP5 สวยเพื่อน นี่ไงโอ้เข้าหัวแต่มันก็ยิงเราโดนด้วย เนี่ยฉากโหลดมันกระตุกเนี่ยเวลามัน กล้องเข้ากล้อง killcam บางตัวชอบเป็นอย่างเงี้ย เห็นแล้วมันหงุดหงิดแล้วมันทำให้เราเกิดช้าลงด้วยอ่ะ เวลาเราได้เปรียบแล้วพอมาเจอฉากเนี่ยมันโหลดช้าเลยอ่ะ เฮ้ยแต้มเรานำแต้มเรานำแต้มเรานำแต้มนำมาดีครับผม sniper โอ้โห ดีนะเมื่อกี้เก็บ dog tag ทันอยู่ อีก2 kill เว้ยอีก2 kill เอาหน่อยทำมาหากินช่วยหน่อยเว้ย อยู่ในโกดังเต็มหมดเลย เฮ้ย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 มันเริ่มตีแต้มขึ้นมาแล้วของเราอีกแต้มเดียวนะฮะ ขออีกแต้มเดียวมันก็แต้มเดียวอีกชิปหายแล้วแต้มเดียวเอ้ย dog tag dog tag อยู่หน้า อู้โอ้โหทันเวลาพอดี <laughs> อุ้ยเกือบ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  โอ้59ต่อ40เอ้ย50ต่อ49 kill cam เป็นของฝั่งตรงข้ามโอ้โหแล้วมันปา sticky bomb มา จริงๆระเบิดนี่มันเรียก Semtex นะครับแต่ว่าผมติดเรียกเป็น sticky bomb ตลอดเลย โอเคครับเราไปดูกันในอีกเกมหนึ่งเลยนะฮะ โอ้พอเข้ามาปุ๊บนี่เขาเล่นไปพักหนึ่งแล้วนะครับผมแต่ว่าสกอร์ก็ ฝ่ายเราเป็นฝ่ายตามอยู่เลย <laughs> 3-10โอ้โหไปโดนอะไรกันมาวะเนี่ย แสดงว่าทีมเราเป็นแต่ bot นี่ไงเดินมาเอ้ยไอชุดฟางโอ้ บอทเลเวล1แต่ลูกซองแม่นมากเปล่าเมื่อกี้ โดนนัดเดียวร่วงเลย สวยครับอุ้ย ยีบอทลอยได้แล้วบอทฆ่าตัวเองตายในการปาระเบิด โคตรสุด ดีนะยังไม่ตายโดนเธอไม้ไปเอ้ยใคร โอ้เพื่อนเราช่วยฆ่าอยู่เมื่อกี้ขอบคุณมาก เย้ย เชียเพื่อนเราตกใจ เอ้ยปืนยิงไม่ออกโอ้ ไม่ใช่ปืนยิงไม่ออกกดยิงไม่โดนเมื่อกี้โอ้ตายห่า สกอร์ตามอยู่6แต้มอ่ะ ข้างหน้ามี เก็บดอกแคก่อน ขวา ตาย ตาย2ไฟช่วยเผาด้วยเมื่อกี้ ควรเสร็จเต็กไป
EKIA confirmed.
สายมี2ตัว3โอเคสวยได้ chopper gunner เอ้ย มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง ควงแฟลชไป ไม่เจอใครเว้ย อันแน่ทำอะไรกับพ่อหนุ่ม เฮ้ยถือว่ารอบนี้เรามาดีฮะขอแค่อย่าโดนฆ่าตายก็พอสวัสดีครับ ไฟเผา เฮ้ยวิ่งตัดหน้าสไลด์ไปไหนแล้วพ่อหนุ่มเฮ้ยชี้กระสุนหมดพอดี ดีนะเมื่อกี้เบิร์ดมันแจ้งเตือนให้ ใกล้จะได้ gunship แล้วเว้ยอ๋อได้เรียบร้อยตายไปอีกหนึ่ง เอ้า perk ครบ3พอดีงั้นขอลองใช้ gunship หน่อยแล้วกันนะไป ฉากเปิดตัวเหมือนใน Modern Warfare 2 เลยเว้ยแต่ว่า ประเด็นคือด่านนี้เขาบุกกันใน อาคารไม่ใช่เหรอวะ โอ้แล้วพวกตัวอยู่รอบนอกมันน้อยมากเลยอะ มีกระสุนขนาด 25 มม 40 มม แล้วก็ missile 1ลูกเนี่ย ลอง 40 มม ได้เป็นไง อุ้ยโดนอยู่โดนอยู่อุ้ยโดน2 missile 1ลูกไป ยัดเข้าไป อ้าวโดนอีก กดแรง ไม่แรงได้ไง gunship เลยนะเว้ย เนี่ยพอมันเป็นด่านที่เขาบ่นในอาคารเนี่ยมันก็จะ หาตัวนอกอาคารยากมากเลยเฮ้ย missile ไป อู้โดน2มาที่กระสุน25 มม ไม่ได้เว้ย ยิง25 มม ไปติดอาคารแน่นอนหมดเวลาเหรอ ต่อไปครับจักรน็อต ควันระเบิดไปแล้ว
DZ marked. Airdrop inbound.
มาไหม ไหนอะ เอาไหนอะ อ๋อนี่ไง มาแล้วครับผมส่งของขวัญมาเป็นฐานจิ๋วเลยนะ <laughs> มาแล้วชุด Juggernaut ใส่ปุ๊บ Gatling ไอชิบหายแล้วติดเสียงเพลง เดี๋ยวนะ เอ้ยยิงเข้าไปจะติดลิขสิทธิ์ปะวะ เฮ้ยข้างหน้ามีข้างหน้ามี โอ้ชุดนี้บอกเลยว่าทนทานแน่นอนนะ โหหัวแบบนี้ก็ตายดีครับผม <laughs> โคตรแรง อีกตัวหนึ่งขวามือ ยิงอะไรของนายฮะสไลด์มาทำไมไม่รู้แต่ก็ตายไป โหปั๊ม dog tag สบายในด่านนี้พอได้ชุดจักรน็อต เดินเรียงหน้ามาให้ยิงทำไมครับผมก็ตายไปอีกหนึ่งในบ้านมีในบ้านมีโอ้ ในบ้านอะไรซ้ายมีแหละ เก็บ dog tag ให้หมดเราต้องทำแต้มโอ้โห3ตัวบอกเลยว่าเจ๊ชอบยิงก็ไม่ตายบอกเลยอมตะโคตรๆต้องรุมกันยิงแบบ 4-5 คนจริงๆอ่ะ ไปไหนไปไหนลงไปไหน นี่หน่อย ตาย <laughs> โคตรทรงพลังบอกเลย อันนี้ไม่เข็ดจริงๆพวกนี้ มามีหนึ่งตัว ตาย โอ้แกตลิงเป่าหน้าทีคือแบบ ไม่มีโอกาสรอดอ่ะเอ้ย ไอ้นี่มันแย่ง dog tag ผม ตัวสุดท้าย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 โอเคจบเกม 50-27 ถือว่าสกอร์ด่านนี้ มาดีนะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็เจอบอทเป็นส่วนใหญ่นะครับจะทำให้สามารถเก็บ killstreak ได้ง่ายๆหน่อย kill cam เป็นของผมคนเดียว นี่ไงยัดเข้าหน้าแม่ม <laughs> โอเคผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง PGS Chanel กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ใครพูดเลยวะ